Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะให้กับชาวราศีพฤษภนะประจำเดือนมีนาคมนะคะว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะรวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครนะคะไพ่ยิปซีมีความลึกลับ ในตัวของเขาเองนะคะอาจารย์ก็จะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของอดีตก่อนนะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าถ้วย The Hermit สามไม้ สี่ดาบและก็ The Star นะคะ สำหรับไพ่เก้าถ้วยนะคะซึ่งเป็นไพ่ใบแรกนะคะที่ขึ้นมาในอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะหมายความว่าชาวราศีพฤษภนะคะในอดีตนั้นนะคะคุณมีความมั่นใจ นะคะหรือมีความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงเพศที่หลากหลายด้วยนะคะบางที คุณอาจจะคบหาดูใจกับเพศเดียวกันนะคะอาจจะเป็น มันมีหลายเพศนะนะคะไม่ว่าจะเป็นเกย์คิงเกย์ควีนไม่ว่าจะเป็น สาวประเภทสองไม่ว่าจะเป็นทอมดี้หรือว่าอะไรก็ตามนะคะไพ่ใบนี้มันหมายถึงความรักหลายๆเพศ นะคะ ชาวราศีพฤษภหลายๆคนก็อาจจะคบอยู่กันกับ เพศเดียวกันก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะความรักของคุณนั้นมีความมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกันดี นะคะนี่คือตัวมาความหมายของไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะคะ ต่อมานะ คือไพ่ The Hermit นะมีชาวราศีพฤษภนะคะไม่น้อยเลยนะคะที่คบหาดูใจกับชาวราศีกันในขณะนี้นะคะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันก็ได้เนาะ ไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึง ความรู้สึกภายในใจลึกๆของชาวราศีพฤษภที่ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวอยากจะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นนะโดยเฉพาะในช่วงนี้นะไม่ว่าการงานไม่ว่าความรักอะไรก็ตามมันช่างสับสนวุ่นวายไปหมดนะในในโลกใบนี้โลกแบนๆใบนี้นะคะโลกของเรามันไม่ได้กลมนะบางคนอาจจะคิดว่าโลกของเรากลมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางคนนะมีชาวราศีพฤษภนะคะบางคนอาจจะโสดอยู่ในขณะนี้นะคะเพราะว่าไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของคนโสดนั่นเองนะคะโสดและก็ชอบปลีกวิเวกตัวเองนะไม่อยากจะวุ่นวายกับสังคมที่มันจอมปลอมนะคะบางคนอาจจะไปบวชไปปฏิบัติธรรมนะคะรักษาศีลภาวนาเรียบร้อยแล้วนะคะในอดีตที่ผ่านมาตัวไพ่บอกแบบนั้นนะคะเหมือนเป็นการหลีกหนีความวุ่นวายต้องการจะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้ ไพ่สามไม้นะปกติแล้วมันเกี่ยวกับ การทำงานนะคะ การทำงานนะสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤษภก็มีการขยายสาขานะคะ จากที่ดูดูในไพ่นะรู้สึกว่าจะมีสามสาขานะอย่างน้อยนะ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะที่จะพยายามขยายสาขาให้มันครบทั้งสามสาขานะคะแล้วก็ อารมณ์ประมาณว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้มีการคาดหวัง ในผลของกำไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะก็จะรู้สึกว่าถึงแม้ตัวเองจะมีแฟนใหม่ถึงแม้ตัวเองจะมีรักครั้งใหม่แล้วก็ยังเฝ้ามองนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่ายังคิดถึงแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอยู่นั่นเอง นะคะมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา บางครั้งนะคะกับชาวราศีพฤษภเนาะ อืมถึงแม้ตัวเองจะมีแฟนใหม่ถึงแม้เขาจะมีแฟนใหม่ไปแล้วนะคะก็ยัง แอบคิดถึงเขาในใจลึกๆแอบเป็นห่วงว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ชีวิตเขามีความสุขไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบสำหรับไพ่สี่ดาบเองนะ อาจารย์มองเห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภในอดีตนั้นนะคะมีหลายคนเลยนะคะที่มีการตกงานนะคะหรือว่างงานอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะในอดีตที่ผ่านมานะอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทอาจจะเลิกจ้างบริษัทอาจจะไปไม่รอดนะคะจึงไม่มีการ จ้างพนักงาน อะไรประมาณนี้นะคะมีหลายๆคนว่างงานแล้วก็ตกงานเนาะในอดีตที่ผ่านมานะจากที่อาจารย์เห็นในตัวไพ่นะคะ แล้วในเรื่องความรักนะไพ่ใบนี้นะคะมันบอกให้รู้ได้ว่าชาวราศีพฤษภนะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่พยายามบล็อกใจ บล็อกใจในที่นี้หมายความว่าอะไรอาจารย์อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากห่างๆกันอยากไปค้นหาตัวเองอยากไปค้นหาตัวตนว่าความรักครั้งนี้มันจะไปได้ไหมความรักครั้งนี้ใช่คนนี้จริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นการรักษาระยะห่างเอาไว้นะเพื่อที่จะ พิสูจน์ใจตัวเองว่าความรักครั้งนี้เรารักเขามากพอแล้วหรือยังเขารักเรามากพอแล้วหรือยังอารมณ์ประมาณนั้นนะคะนี่คืออารมณ์ของคนที่บล็อกใจนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่รู้สึกแบบนี้ และก็ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอีกละค่ะ ที่เป็นฝ่ายบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะเป็นบล็อกทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram นะคะหลายๆช่องทางที่สามารถบล็อกแล้วไม่ให้คนคนนั้นติดต่อเข้ามาได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการบล็อก ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะมันมีสองบล็อกด้วยกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะบล็อกแรกคือบล็อกใจบล็อกที่สองคือบล็อกทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในอดีตนะใบสุดท้ายของชาวราศีพฤษภได้ไพ่ The Star นะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมนะมีชาวราศีพฤษภนะคะไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมมาก่อนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้ว ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าชาวราศีพฤษภจะทำอะไรก็ตามนะคะหรือในอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นชาวราศีพฤษภนั้นมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะในเรื่องของการจะไปสอบแข่งขันหรืออะไรก็ตามคุณมีความสุขคุณมีความขยันในสิ่งสิ่งนั้นนะคะคุณมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตของคุณนะแล้วไพ่ใบนี้นะมันเป็นไพ่แห่งความประสบความสำเร็จด้วยนะ มีชาวราศีพฤษภไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการไปสอบไปสมัครงานไว้นะคะได้รับการเรียกตัวนะ อืมหรือเป็นการที่ ทำงานเกี่ยวกับแวดวงบันเทิงนะคะอาจจะเป็นนักร้องนักแสดงอะไรเงี้ย แวดวงอาชีพแบบนี้ก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีพฤษภในอดีตนั่นเองนะคะ ต่อมานะอาจารย์จะดูในส่วนของปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ ได้ไพ่ Page of Swords The Magician The Lover King of Swords และก็ The High Hierophant นะคะ ทั้งห้าใบนี้นะที่เราเปิดนะในปัจจุบันนี้ของชาวราศีพฤษภนะ นั่นหมายความว่า มันจะมีเรื่องใหญ่ๆใจความสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันนี้นะคะ มาที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะชาวราศีพฤษภมีความรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ดื้อนะคะ แล้วก็หัวรั้นนะ นะคะ ในช่วงนี้อยากทำอะไรก็พยายามที่จะเป็น เป็นอารมณ์แบบเอาแต่ใจตัวเองอะนะคะ ฉันคิดว่าฉันทำถูกแล้วฉันก็ถูกอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยที่จะฟังใครเป็นเด็กดื้อหน่อยนะในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ และมีชาวราศีพฤษภไม่น้อยนะคะ ที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในตอนนี้นะคะ แล้ว แฟนหรือคนรักของคุณที่อายุน้อยน้อยกว่าคุณในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนดื้อรั้น รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ยังเป็นเด็กดื้อว่างั้นเหอะ นะคะ แต่คุณก็เอาใจดูแลแฟนคุณนะคะ อืม ดื้อยังไงก็รักว่างั้นเหอะนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึงการมีไหวพริบปฏิภาณนะ การแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ไหวพริบดีนะ ทันคนนะ สำหรับไพ่ The Magician นั้น นั่นหมายความว่าในปัจจุบันนี้ ชาวราศีพฤษภฉลาด ทันคนนะ พูดจามีวาทศิลป์ คารมคมคายดี คำพูดดูน่าเชื่อถือนะ ในช่วงปัจจุบันนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ และมีชาวราศีพฤษภไม่น้อยนะคะ อาจจะคบอยู่กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพครูบาอาจารย์นะคะ วี เจ วี เจ หรือการใช้เสียงทุกชนิดนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover สำหรับไพ่ The Lover นะ มันหมายความว่าชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ คบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะมันเป็นความรักที่เหมือนรักโลภโกรธหลงของมนุษย์โดยทั่วไปนะคะ มันเป็น ความรักพื้นฐานของมนุษย์โดยทั่วไปด้วยนั่นเองนะคะ แต่ความรักครั้งนี้นะรู้สึกว่ามันจะต้อง มีการเลือกนะคะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนมีตัวเลือกนะนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้จะเริ่มมีตัวเลือกในความรักนะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะที่เริ่มมีตัวเลือกในรักครั้งนี้นะคะ อาจจะคบกับอีกคนนึงไว้เผื่อเลือกอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นความรักที่มีเอาไว้เผื่อเลือกว่างั้นเหอะนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ รู้สึกว่าจะมีผู้ใหญ่นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนมากในช่วงระยะเวลานี้หรือในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะเป็นไพ่ King of Swords ตรงไปตรงมานะ สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ หรือคนรักของคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาก็ได้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนตรงๆพูดออกมาตรงๆตามความรู้สึกของตัวเองนะ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะ บางทีเป็นคนที่เคร่งขรึม เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ ถ้าชาวราศีพฤษภรักใครในช่วงนี้ก็จะจริงจังกับความรักนะคะ และก็เป็นคนตรงๆนะ บางทีอาจจะไม่ค่อยยิ้มนะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วถ้าใครมีเจ้านายนะ ที่เป็นผู้ชายในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ เจ้านายผู้ชายคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังในการทำงานนะคะ ขอให้คุณทำงานอย่างรอบคอบนะ เพราะว่าเจ้านายคนนี้เขาไม่ค่อยยิ้ม จริงจังกับการทำงานนะ แล้วก็เขาเป็นคนตรงไปตรงมา ขอให้คุณรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากเขาให้ได้ก็แล้วกันนะ เขาจะเป็นบุคลิกแบบนี้นะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Hierophant สำหรับไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภ มีชาวราศีอ๋อ พฤษภนะคะ คบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภด้วยกันเองในช่วงนี้ หรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภก็ได้เนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันแสดงให้เห็นว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีพฤษภอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้ไปร่วมประเพณีทางศาสนานะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะ รู้สึกอย่างนั้นนะ บางคนอาจจะไปการเช่าบูชาพระอะไรที่ตัวเองนับถือมานะคะ จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองในช่วงนี้ บางคนอาจจะไปขอพรตามที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะ ชาวราศีพฤษภจะชอบขอพรนะ ในช่วงนี้นะคะ อืม ขอให้ความรักสมหวัง ขอให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้านะคะ ขอให้การทำงานราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะ จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีพฤษภอยู่ ในช่วงนี้นะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะเปิดในส่วนของอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ว่าชาว ราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ King of Swords หกถ้วย Queen of Wands เก้าไม้ และก็ Page of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ King of Swords นะคะ ที่ขึ้นในอนาคตของชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะ จากที่ไพ่ปัจจุบันนั้นก็ขึ้นนะ King of Swords นะ บางคนก็ยังมีเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะคะ ยัง เขาเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากนะนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังในการทำงานให้มันมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดก็แล้วกันนะ ดูดูแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มนะ จริงจังกับการทำงาน แล้วก็เขาเป็นคนตรงๆนะ ขอให้คุณรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากเขา ได้ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่า คุณต้องอดทนด้วยแหละ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตรงๆนะคะ คุณผิดเขาก็จะบอกว่าคุณผิดคุณควรจะแก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่ อวยไม่อะไรลูกน้องแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นคนตรงๆว่างั้นเหอะนะคะ ต่อมานะคะ ในอนาคตนี้นะ รู้สึกนะ ว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีรักต่างวัยนะ ความรักต่างวัยนะคะ จะไม่ค่อยมีแบบว่าคบหาดูใจกับเพื่อนหรือวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าไพ่หกถ้วยมันแสดงถึงรักต่างวัย ความรักที่มันเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มันเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะ มันเป็นความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ มันเป็นความรักที่ เอ่ออบอุ่นมากนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ ชาวราศีพฤษภถ้าได้เจอกับคนนี้นะคะ เป็นรักต่างวัยของคุณนะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น เขาเป็นคนที่ประนีประนอม เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย นี่คือลักษณะ ของรักต่างวัยชาวราศีพฤษภที่จะได้เจอกับเขาในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ หรืออาจจะมีผลถึงสามเดือนด้วยกันนะ รอดูนะ มีนาเมษาแล้วก็พฤษภานะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Queen of Swords สำหรับไพ่ Queen of Swords เองนะ ก็ยังเป็นอารมณ์ของคนที่ยังเป็นเจ้านายอยู่นะ นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามในช่วงนี้นะ เจ้านายไม่ค่อยยิ้มอ่ะ เจ้านายไม่ได้เป็นแบบ สาย entertain เจ้านายไม่ได้เป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร เข้ากับลูกน้องได้ง่ายๆนะเป็นเจ้านายที่แบบเคร่งขรึมนะคะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยยิ้มนะเขาเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากนะไม่ว่าจะทั้งหญิงและชายในช่วงนี้นะคะที่ เจ้านายที่เป็นผู้ชายนะคะก็ขอให้คุณทำงานให้ละเอียดก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเขาจริงจังกับการทำงานมากนะ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้า เก้าไม้นะสำหรับไพ่เก้าไม้เองนะคะบอกได้เลยว่าชาว ราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ คุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเยอะมาก ทั้งในอดีตปัจจุบันและก็จะในอนาคตรู้สึกว่างานหลายๆอย่างก็จะถาโถมเข้ามาหาชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะเพราะว่าใครๆก็อยากจะปรึกษาคุณนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์หลากหลายเรื่องนะคะไม่ว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวไม่ว่าเรื่องการทำงานนะ อืมถือได้ว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีประสบการณ์ชีวิตว่างั้นเถอะคุณจะให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษากับรุ่นน้องหรือคนที่ทำงานได้ดีนะคะหรือคนที่ทำงานก็จะมาปรึกษาคุณนะเพราะว่าคุณดูเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณเจ็บมาเยอะว่างั้นเถอะนะคะคุณได้เรียนรู้มาเยอะแล้วว่างั้นนะคะ แต่คุณเป็นคนที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานอะไรนี่สามารถยืนหยัดยืนด้วยลำแข้งของตัวเองบางคนอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวมา ด้วยลำแข้งของตัวเองโดยที่ไม่อาศัยใครทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นคนประจบประแจงเจ้านายไม่ได้ ประมาณนั้นไม่มีนะคะชาวราศีพฤษภจะยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ มีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Pentacles นะ ไพ่ Page of Pentacles นะมันมีสองกรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกนะคะชาวราศีพฤษภที่มีลูกหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรลูกชายนะคะในช่วงนี้ เขาจะเป็นเด็กดีนะแถมเขาเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยนะชาวราศีพฤษภที่มีลูกชายในเรื่องในช่วงนี้นะในช่วงปัจจุบัน หรือในอนาคตนี้เขาจะเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะคะเรียกได้ว่าเขาเหมือนเป็นเทพบุตรเลยนะ เก่งนิสัยดีนะคะเขาเรียกว่าอะไรเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยนะ นะคะแล้วกรณีที่สองนะ ก็คือ เอ่อไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะมาขอโอกาส ซึ่งกันและกันนะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ไปขอโอกาสความรักจากอีกฝ่ายหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งมาขอโอกาสความรักจากชาวราศีพฤษภก็ได้นะอยากจะมาแก้ไขในอดีตนะคะที่เคยทำผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะลึกๆแล้วเขาคิดถึงนะลึกๆแล้วเขายัง เหมือนคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาในช่วงนี้นะคะเขาจึงอยากที่จะกลับมาขอโอกาสนะอันนี้ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่คิดแบบนี้เนาะ โอเคอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับไพ่สรุปนะ ห้าไม้ King of Pentacles และก็ Temperance นะ ถือว่าได้ไพ่ดีๆนะคะคือไพ่ King of Pentacles นะคะไพ่ King of Pentacles นะบอกได้เลยว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่มีฐานะดีนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะที่มีอายุวัยกลางคนขึ้นไปหรืออายุสี่สิบปีขึ้นไปชีวิตของคุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้น นะนะคะโดยเฉพาะผู้ชายนะ สี่สิบปีขึ้นไปนะเริ่มมีเงินเก็บเริ่มจะมีธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของกิจการนะมีชาวราศีพฤษภไม่น้อยนะคะในช่วงนี้หรือในอนาคตนี้มีเกณฑ์จะได้เป็น มหาเศรษฐีหรือมีเกณฑ์จะถูก หวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่ อันนี้จริงนะเพราะว่าไพ่ King of Pentacles คือเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการเงินนะ ถ้าบางคนนะรู้สึกว่าจะทำงานธนาคาร นะ ทำงานธนาคารนะคะผู้ชายนะคะชาวราศีพฤษภอาจจะทำงานธนาคารทำงานเกี่ยวกับในเรื่องธุรกิจส่วนตัว ถึงขนาดเป็นเจ้าของกิจการด้วยซ้ำไปนะถ้ามีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะในระยะสั้นๆก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะไพ่ Temperance ไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีพฤษภไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะคะหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูก็ได้นะในช่วงนี้ แล้วชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็พยายามที่จะ balance จิตใจตัวเองนะบางทีอารมณ์หงุดหงิดขึ้นขึ้นลงลงนะคะขอควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้มันมีหลายๆเรื่องที่จะให้คุณมาเข้ามาแก้ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะในเรื่องการงานไม่ว่าจะในเรื่องความรักนะ ยังมีการคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่นะ ที่อาจารย์มองเห็นนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะอืมแต่มีดวงจะเป็นเศรษฐีชาวราศีพฤษภนะ มีการจะย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายบ้านใหม่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าไม้สำหรับไพ่ห้าไม้นะคะเป็นไพ่ที่บอกได้ว่าจะมีการขัดแย้ง ในการทำงานบางทีความคิดเห็นอาจจะไม่ลงรอยกันกับคนที่ทำงานนะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทไว้ด้วยนะคะในอนาคตนี้หรือในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะคะอืม โอเคสำหรับวันนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ